สวัสดีตอนเย็นค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะอากาศกำลังดีเลยค่ะทำสวนตอนเย็นนะคะไม่ร้อนมากค่ะตอนนี้แดดลับไปหมดแล้วนะคะก็ตอนนี้พร้อมที่จะพาเดินดูสวนนะคะอัปเดตสวนอังกฤษนิดหน่อยนะคะก็วันนี้นะคะปลูกต้นไม้ประมาณสิบต้นนะคะเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะคลุมดินค่ะนี่ค่ะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็มีกระจายทั่วสวนอีกนิดหน่อยนะคะก็ปลูกไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่าเริ่มจะทยอยเอ่อใส่ต้นไม้เพิ่มไปในสวนนี้นะคะให้ดูมีสีสันนิดนึงนะคะช่วงนี้สวนสวยมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวไปเดินดูสวนด้วยกันเลยนะคะวันนี้ขอเริ่มจากมุมนี้แล้วกันนะคะก็ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งเดิมนะคะที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะก็มีปลูกต้นชาฮกเกี้ยนทิ้งไว้นะคะตอนนี้ก็จะเลี้ยงให้โตไปก่อนนะคะแล้วก็ จะพาไปเดินดูที่ปลูกวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปจากมุมนี้แล้วกันเนาะก็ตอนนี้นะคะแดดก็ลับไปแล้วนะคะ ภาพกำลังสวยเลยค่ะสวนก็สวยนะคะ ตอนนี้ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ มีทั้งแบบว่าวัชพืชเศษหญ้าที่เอามาคลุมดินนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ใหม่แล้วก็ดอกไม้เก่านะคะ ปนกันไปนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็แดดลับไปแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราปลูกต้นต้นเดซี่นะคะ สีขาวนะคะ หรือว่าเดซี่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีฟ้าประดิษฐ์นะคะเพิ่งซื้อมาค่ะ มุมนี้นะคะเป็นมุมที่ปลูกอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีต้นผีเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีต้นบลูซาเวียนะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบโรบนะคะ อันนี้เอาลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตอนนี้กำลังมีดอกตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้เขาเลื้อยตรงนี้นะคะ ก็ต้นชาฮกเกี้ยนที่เราปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะคะเนี่ยค่ะทำให้เป็นทรงโดมนะคะ จะตัดเป็นแบบว่าให้แบบว่า point เขาเรียกว่าอะไรอะไอไอตรงโดมข้างบนของเขานะคะ จะต้องเป็นแหลมๆนิดนึงนะคะ โอเค พาเดินมาฝั่งนี้ดีกว่ามุมที่เราชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันดูเป็นสวนอังกฤษมาก ก็ตอนนี้นะคะสวนนี้เนี่ยนัดก็ดูแลอยู่นะคะ ช่วงกลางวันก็ ดอกไม้สวยมาก ก็เดี๋ยวจะต้องมีเอาดอกไม้ที่มันเริ่มโตนะคะ เริ่มเอามาปักชำขยายพันธุ์บ้างแล้วนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกที่เขาออกมานะคะ ก็เริ่มจะกลายเป็นต้นใหม่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ มุมนี้นะคะ นี่สวยมากเลย ขอนั่งนั่งลงให้ดู มันจะเป็นถนนโค้งๆนะคะ แล้วก็ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นต้น ต้นพัดนางชีนะคะ ซึ่งดอกเขาเนี่ย โรยไปบ้างแล้วนะคะ ก็เลยให้นัดช่วยตัดอดอกที่โรยออกหมดเลย ตอนนี้มีแต่ใบนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้ออกดอกชุดใหม่นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมี ชีล่านะคะพยายามหา น่าจะหากิ้งก่าอยู่ค่ะ <laughs> โอเค ฝั่งนี้นะคะที่เราปลูกใหม่วันนี้นะคะ จะเป็นต้นนี้ค่ะ ต้นเดซี่นะคะ ปลูกไว้ต้นหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยเมื่อกี้ตอนแรกเราตัดนะ เอ่อ ไปไม่ใช่ตัดสิไปขุด ขุดตรงนี้มันจะมีหัวของเจอหัวของต้นกระเจียวลืมไป เพราะว่าเอ่อปลูกกระเจียวไว้ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะปลูกอะไรยังไม่ได้นะคะ ก็เลยอ้อยรีบพอขุดออกมาเจอหัวกระเจียวรีบกลบกลับเข้าไปเลย แล้วหัวเขาอ้วนมากคือแบบเดี๋ยวเอ่อปีหน้าไอยปีนี้สิเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาใหม่น่าจะต้นแข็งแรงค่ะ ก็มีต้นกระเจียวอยู่ข้างหลังตรงนี้ ตอนแรกเราจะปลูกสีขาวไว้ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าถ้ามองดูเป็นเป็นแนวถนนอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีสีสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพูนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นอะไรที่เป็นสีขาวก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ จะมีตรงตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ สองต้นเป็นต้นเดซี่สีขาวนะคะ สวยมากวิวนะคะ ไม่ใช่มีแต่ชีล่านะคะที่ออกมาชมสวนนะคะ ชายนี่ก็ออกมาเป็นรูปปั้นอยู่ตรงน้ำพุนะคะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นั่งเฝ้าเลยนะคะ นั่งเฝ้าตลอด ก็ ตอนนี้สวนนี้นะคะก็ ต้นไม้ที่ปลูกไปหลายเดือนก่อนก็เริ่มโตนะคะ เริ่มช่วยกันคลุมดินให้เราแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นที่ปลูกใหม่วันนี้นะคะ เดซี่สีขาวต้นเนี้ยดูจากรากเขานะคะ รู้สึกว่าเขาน่าจะเลื้อยไปตามดินได้นะ แล้วก็แบบว่าขึ้นเป็นต้นใหม่นะคะเนี่ยค่ะ เราเคยปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะในสวนเนี้ยพ่อชอบ พอวันนี้ไปเจอก็เลยเอามาเพิ่มนะคะนี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็เวลาแบบเอามาปลูกให้มันอยู่กับสีม่วงอย่างเงี้ยราชาวดี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าของฟ้าประดิษฐ์นะคะ แล้วก็แอบเห็นสีชมพูไกลๆอย่างเงี้ยมันสวยมันคือทุกอย่างรวมกันทั้งหมด แล้วมันดูเป็นองค์ประกอบที่แบบสวยเลยค่ะ อันนี้ต้นอาราชาวดีนะคะ ต้นใหญ่มากปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย โอเค แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ปลูกใหม่วันนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของฟ้าประดิษฐ์นะคะ ก็คิดอยู่นานว่ามุมนี้จะปลูกอะไรก็เลยอยากได้ต้นที่มันคลุมดินเร็ว ก็เลยไม่ได้ซื้อต้นเล็กมานะคะ เพราะว่าคราวก่อนซื้อฟ้าประดิษฐ์ต้นเล็กมา ก็คือใช้เวลาสักพักนึงแหละ อันนี้ซื้อต้นใหญ่มาเลยค่ะ นี่เอามาห้าต้นนะคะ ก็ราคาหลักสิบนะคะ ก็โตเร็วดีค่ะ จะได้สวยเร็วๆ แล้วก็จะได้รีบคลุมดินนะคะ นี่เดี๋ยวเรานั่งให้ดู มองอย่างนี้คือสวยมากเลย มีฉากหลังเป็นบ้านนะคะ ก็เราคิดว่าสีฟ้ากับสีเหลืองอะเขาอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันรับกัน แล้วก็จะมีสีม่วง แล้วก็สีชมพู แล้วก็จะมีเอ่อ ไม้ใบที่มันเป็นสีสีเหลืองอย่างต้นเนี้ยค่ะ ต้นอ่า อะไรนะ เตยด่างอะเออมันก็คือดูโดยรวมแล้วมันก็จะสวยนะคะ ในในในความคิดของเรานะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ กุหลาบ รู้สึกต้นนี้จะชื่อ Domaine de Chantilly หรืออะไรประมาณนี้แหละ คือเขาดูเป็นกุหลาบเลื้อยมาก ก็เลยเอาซุ้มมาใส่ให้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะประมาณนี้ ดอกเขาสีสวยมากเลยนะ เนี่ย กลีบเขาแบบว่ามันม้วน มันแบบเป็นสีแอปริคอตแบบสวยมาก แล้วก็ตอนเนี้ย คือพอเขา เอ่อกิ่งเขาเอ่อยาวมากๆอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็เงี้ย เห็นไหม กิ่งยาวปุ๊บ ก็มีช่อใหม่แทงมา <laughs> แทงมา แทงมาอย่างเงี้ย ก็เลยเอาขึ้น เอ่อ ขึ้นซุ้มเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่อใหม่ออกอย่างงี้ ตอนแรกจะใส่ซุ้มสี เอ้ย ไม่ใช่ซุ้ม ซุ้มกลมๆนะ แต่ว่า ลองเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะซื้อ มันจะมีต้นกุหลาบเลื้อยอันอื่นที่เราอยากใช้ซุ้มกลมนะคะ ก็เลยเอาซุ้มตัวเนี้ยมาใส่ตัวนี้แทนนะคะ ให้ดูดอกอีกครั้งหนึ่ง ดอกเขาสวยนะ เนี่ย สีสวยมากต้นเนี้ย สีแบบแอปริคอต สีละมุนมากเลยค่ะ นี่ฉากหลังมีต้น หญ้าน้ำพุนะคะ แล้วก็ ด้านบนเป็นชงโค นี่ โอเคค่ะ ก็จะมีตรงนี้เนาะที่เป็นฟ้าประดิษฐ์ตอนนี้เริ่มพา เดินมั่วไปมั่วมาแล้ว <laughs> แล้วก็มีเดซี่ขาวอีกสามต้นตรงนี้นะคะ ก็ ตอนแรกตอนนี้ก็คือจะปลูกเขาจะดูเป็นพุ่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะเลื้อย แล้วก็เราอยากจะให้เขาแผ่แล้วก็เต็มเต็มตรงนี้เลยคือแบบคลุมดินไปเลยในตัวนะคะ เดี๋ยวหันมาให้ดูจากมุมนี้ นี่ค่ะ มุมนี้ก็สวยนะด้านหลังยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็มันจะมีต้นดอกสีแดงๆนี่ค่ะ ต้นเป็ดแดงอินโดนัทเอามาปักชำไว้นะคะ เดี๋ยวให้เขาโตอีกนิดนึงก็คือจะได้ย้ายไปปลูกโซนอื่นได้นะคะ นี่ค่ะ เดซี่สีขาวนะคะ หรือว่าเดซี่ญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะมีราชาวดีอีกต้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทางเดินก็มี หญ้าขึ้นนะคะ ก็คือมันเป็นดินที่ขนมาจากหลังบ้านนะคะ มันก็จะมีเมล็ดหญ้ามีอะไรติดมาด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะบลูซาเวียนะคะ เนี่ยเดินดูสวนเวลาดีแล้วก็แบบพอแดดมันหมดอ่ะมันจะเห็นสวนชัดเลยว่ามีต้นไม้อะไรตรงไหนไม่ต้องห่วงว่าแบบ เอ่อมันจะย้อนแสงด้วยเห็นชัดมาก ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นเกล็ดแก้วเนี่ยเราถึงชอบปลูกเกล็ดแก้วแล้วคือมันคลุมอย่างนี้ไปหมดเลยอ่ะมันแบบคลุมแล้วมันช่วยแบบเรื่องวัชพืชได้เยอะเลย มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมนี้จะมีเอ่อ คาร์เนชั่น เป็นคาร์เนชั่นที่ละมุนมากค่ะเนี่ยสวยมากดูกลิ่นเอ่อกลีบเขาสิคะฟูแบบ นี่เรานั่งตรงนี้เลยคือได้กลิ่นของราชาวดีแรงมากเลยนะคะ นี่คาร์เนชั่น ราชาวดีคือแบบมีอยู่สามต้นในสวนนี้แต่กลิ่นแบบฟุ้งมากๆเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็เบาๆนะคะ ปลูกไม้พุ่มนะคะ ก็ไม้คลุมดินนะคะ เดี๋ยวมันต้องปลูกอีกเยอะเลยค่ะ ก็จะมีตรงเนี้ยที่มันยังไม่ได้ปลูกอะไร เดี๋ยวต้องหา ไปหาต้นที่แบบสวยๆอยู่ทนๆ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยอยากได้ล้มลุกเกินไปแล้ว เพราะว่ามันซื้อมาเดี๋ยวก็ตาย คืออยากได้ที่แบบ อยู่ได้ไปนานๆเลย อย่างเงี้ยที่เลือกฟ้าประดิษฐ์ เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้นต้นใต้ต้นกุหลาบเคสนะคะ เป็นฟ้าประดิษฐ์เหมือนกัน เห็นไหม พุ่มเนี้ย ซึ่งเป็นปลูกมาประมาณ น่าจะ สามปีละมั้งอันเนี้ย คืออยู่ในกระถางของแม่นะคะ ตอนย้ายมาก็ล่อแร่เหมือนกัน นี่รู้สึกจะต้นเดียวนะ แล้วเขาก็แผ่คลุมดินหมดเลย ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ หัวใจสีม่วงนี่ก็สวย คือสีเขาสวย อยากให้เขาคลุมไปเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะปักชำเพิ่มเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ พากากรองเริ่มโตขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวเขาจะโตแล้วก็แผ่คลุมตรงนี้หมดเลยนะคะ เราเอากระถางมาวางไว้นะคะ ยังไม่รู้จะปลูกอะไร มีอยู่สองอันที่เป็นคู่ เพราะว่าอันนี้ย้ายมาจากสวนในระเบียงของเรา ซึ่งตอนนี้ย้ายแบบต้นไม้ออกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ วันนี้ก็มีกุหลาบเอ่อ บานเยอะเหมือนกัน <laughs> กุหลาบเนี่ย นี่อะไรนะ เบเวอรี่อ่ะ ดูดิ บานดอกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ อันนี้เบเวอรี่นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก มีบอสโคเบล บอสโคเบลก็บาน นี่ หน้าหนาวเนาะ กุหลาบสวยเลยอะ ตรงนี้ก็มีเอ่อ แอมบริดจ์ค่ะ แอมบริดจ์บาน นี่ อันนี้ก็สีสวยมาก หอมไหมเอ่ย อืม หอมมากเลย สีสวยละมุนมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้กำลังจะบาน พรุ่งนี้น่าจะบานละ มุมนี้ก็เดี๋ยวจะต้องหาต้นไม้ที่เป็นพุ่มนะคะ เอามาลงนิดนึงนะคะ ให้มันคลุมดิน คราวที่แล้วพยายามจะปลูก เอ่อ อะไรนะ ชาลี ริบบิ้นชาลีอ่ะ ตายไปหมดเลย ช่วงหน้าฝนเหลือนิดนึง อันนี้นัดปักชำไว้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่เนี่ยสีเขาสวยอ่ะ อยากได้ริบบิ้นชาลีมาปลูกตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าไปซื้อใหม่ตอนนี้มันก็แพงอยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ รูปปั้นหมาสีดำนะคะ นั่งหลับรอเลย น่าจะหิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินอาหารเย็น ฝั่งนี้มีกุหลาบนิดนึงนะคะที่บาน นี่จะพาไปดู ไม่ได้เห็นนานเลย เซปเตอร์ไดนะคะ เป็นกุหลาบกลีบไม่ซ้อนเท่าไหร่เป็นกลีบเดี่ยวนะคะ นี่เขาจะเป็นสีชมพูแบบชมพูจางๆเงี้ยสวย แล้วก็ชาลอตสภาพล่อแร่มาก แต่ก็ โอเคอยู่นะ มีดอก <laughs> เนี่ยกิ่งอย่างนี้เดี๋ยวต้องตัดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ อยู่อุตส่าห์มีดอกให้ดอกหนึ่งนะคะ ชาลอต ด้านหลังน่าจะยังไม่มีอะไร มีมูแรงที่ <laughs> ต้นใหญ่ไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ หันมาก็จะเป็นวิว เบื่อกันหรือยังเอ่ยส่วนนี้คือแบบตอนนี้มันจะมีเดิมๆไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แบบว่าลงต้นไม้เยอะก็คือยิ่งตรงกลางตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยมีแต่ชาฮกเกี้ยนนะคะ มีแต่ดิน เดี๋ยวก็ค่อยมาดูความเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ ตรงนี้มีกุหลาบด้วย สวยมาก สตรอเบอรี่ฮิลค่ะ เลื้อยดุมาก สตรอเบอรี่ฮิล นี่สีนี้ กลีบเขาสวยมากเลยนะ แล้วหอมด้วยนะ อืม หอม เนี่ย สวยมาก อันนี้เซนสวีตัน กำลังสวยเลย นี่ค่ะ มาเป็นช่อเลยนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เลื้อยดุกันหมดเลยนะคะ กุหลาบ อันนี้เป็นกุหลาบเดวิดออสตินนะคะ ใบก็มีโรคเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นกุหลาบเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะ โดยรวมสวนอังกฤษของเรานะคะ ค่อยๆจัดไปค่ะ ตรงนี้จะมี อ่า ตรงนี้มีลาเวนเดอร์ Spanish Eye ค่ะ เห็นไหม ซื้อมาสี่ต้นจากเล็กๆเลย แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ พุ่มใหญ่ขึ้นเยอะมาก เนี่ยค่ะ ตูมเต็มเลยอะ และดอกเขาจะประมาณนี้นะ น่ารักสุดๆ เนี่ยค่ะ มีอยู่สี่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยว ปลูกตรงนี้เดี๋ยวต้องหาต้นไม้มาปลูกข้างหน้าด้วย ตรงนี้มีเหลือกุหลาบอีกหนึ่งนะคะ คือ โอลิเวียออสติน <laughs> โรยไปละ นี่ค่ะ อุ๊ย มีอะไรเนี่ย แมงมุมเหรอ แมงมุมสีขาวเหรอ ว้าย ชอบกุหลาบเหรอลูก โอเค ไม่มีอะไรละค่ะ <laughs> อ่า เอ๊ะ เอ้ย เพิ่งสังเกตเห็นค่ะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่แบบสามปีที่แล้วจะเห็นว่าเราเอาโหระพามาปัก มีด้วย อันนี้นัดเอามาปักหรือเปล่าหรือมันขึ้นเองเนี่ย โหระพา <laughs> ขึ้นตรงนี้ เออ หอมด้วยค่ะ โอ้ย มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูดิ โอเค วันนี้น่าจะต้องพอแล้ว เพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วค่ะ นี่ส่วนโดยรวมนะคะ อีกรอบหนึ่ง สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ